สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ และก็อีกหนึ่งคลิปของน้องมายกับอาโปจาก KinnPorscheTheseries ซึ่งเป็นคลิปที่แบบเรามาทำความรู้จักกับน้องกันก่อน
อือฮึ ค่ะ
เพราะว่าซีรีส์ก็ยังไม่ได้เริ่มถ่ายทำเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
น้องๆยังอยู่ในส่วนของการเวิร์กช็อปกันอยู่
อ๋อ แต่เราเห็นในช่วงของ เราเห็น teaser ของหนังไปแล้วที่ทำให้เราแบบติดอกติดใจและเฝ้ารอ
teaser ใช่ ใช่ เพราะว่าเปลี่ยนแบบเป็นลุคแบบ feel มาเฟียแบบมาเฟียจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
ก็เดี๋ยวมาดูคลิปชวนมาฟินกับ มายอาโป KinnPorscheTheseries ให้รู้กันไปเลยว่าคู่เราเรื่องบังเอิญหรือใครลิขิต
อ่า
จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะ
จริงๆตัวเราไม่ได้เท่กันขนาดนั้น ตัวเราแบบ
น้องมายยิ้มน่ารักเนาะ
น่ารักน้องนะ
โกโก้อะ แบบเราเดี๋ยวน่ารัก
<laughs> น่าฟัดน่ารัก
เอ้า เนี่ย
เคยจีบกันมาก่อนไม่ใช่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 ล้อเล่น
เออ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวทำให้หายเครียด เหมือนเดิม ไม่ถ้าสมมติเป็นไม้อย่างนี้จริงผมไม่เขิน
เฮ้ยก็เสียการ
อะไรกันเนี่ย Hello Asia
สวัสดีครับผมมายภาคภูมิครับ
สวัสดีครับผมอาโปณัฐวินครับ
ทั้งสองคนนะคะมาจากเรื่อง
KinnPorsche The Series
KinnPorscheTheseries ครับ
ทีนี้ถ้าสมมติว่าบอกว่าเฮ้ยเราอยากรู้จักอโปให้มากขึ้น
ครับ
อยากจะรู้จัก
ไม่อยากรู้จัก
เลยอยากให้มายแนะนำอโปให้ทุกคนรู้จักจะแนะนำคนนี้ว่า
ที่รักผมด้วยครับ
หล่อ แต่งตัวเก่ง
เออแต่เขาแต่งตัวเก่งไงก็เก่ง
ดีๆนะ ดีๆนะ
มือไม้ถึง
มึงไว้เธอ้
เฮ ย
แล้วก็กวนครับ
เขารุ่นเดียวกันไหม
ครับ แล้ว
สี่อย่างนี้
ครับ
น่า
น่าจะ
แล้ว
จะรุ่น
ใบๆเดียว
น่ารักไม่รวมอยู่ด้วยเหรอ
เอาลืม
เออ
ว่าอันนั้นอาจจะไม่ค่อยชัดเท่ากวนครับกวนมากกว่าแต่ก็น่ารัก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 ครับ
เออ
ครับ
พูดดีๆนะ พูดดีๆพูดดีๆ
ของพี่ไมค์เนี่ย
อ้าวพี่มายเป็นพี่
คือ
แต่ไม่น่าห่างกันเยอะอะ
อืม
ทำไมคุณต้องหายใจถี่ด้วยอ่ะ
ตั้งใจฟัง
แต่ขาว
แล้วผมก็ สุขุม
ไม่ขาวเนาะ
สุขุมว่ะ
อืม
สุขุม
ขาวแบบขาวเลย
จริงใจ
ใช่
ครับผมสุภาพแล้วก็
คือแต่มายอ่ะดูนิ่งกว่าอาโป อาโปดูแบบ
อืม อะไร
อัน
เล่นอะไร
หน่อย
นั้นคือเป็น
เออ
เราเคยเจอตัวจริงแล้วตอนที่
เรื่องส่วนตัว ที่
น่ารัก
เขาไป cast เออ
มีน้อยคนที่จะรู้
ไม่หล่ออโปก็หล่ออโปหล่ออโปหล่อ
อันสุดท้ายคือยิ้มสวยครับ
อืม
ยิ้มสวย
แค่นี้อยากให้ทุกคนรู้จักแค่นี้เหรอ
ครับ อยากให้รู้จักเท่านี้พอ
เออ
เคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่านะแค่เรื่อง
เคยเจอกันมาก่อนครับผมเคยจีบกันมาก่อน
นะ
ไม่ใช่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 ล้อเล่น
ดูดู
ปั่นอีกแล้ว
เคยเจอกันเมื่อสมัยเรียนนะ
เมื่อสัก7-8 ปีที่แล้ว
โอ้
ครับ
เคยเจอกัน
โห
ใช
เรียนอยู่แถว่ผมเรียนช่วงนั้นเรียนอยู่เรียนที่ธรรมศาสตร์รังสิต
ช่วงนั้นโปก็เรียนธรรมศาสตร์เหมือนกัน
อื
แล้วก็ได้เจอกันครับ
ม
อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่าแบบเหตุผลที่ทักกันเพราะอะไรนะไม่ใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็เลยเหมือนจำได้ว่าเฮ้ยพี่คนนี้ชื่อมายแล้วน้องคนนี้ชื่อโปอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
แล้วก็วันหนึ่งก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งก็แบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์เหมือนกันที่แบบ แล้วก็ได้มาทำงานร่วมกัน
อืม
ครับแบบใกล้ชิดกันมาก
เนี่ย
ใช่ใช่ครับ
ครับผม
แล้วรู้สึกยังไงบ้างพอรู้ว่าเฮ้ยเราต้องมาเล่นคู่กันแล้ว
รู้สึกสบายใจของผมนะ
ก็ คล้ายๆกันเขารู้สึกสบายใจเพราะว่า เนื่องด้วยเคยเจอกันแล้วผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่หล่ออยู่แล้วอันนี้พูดตามตรงแล้วก็
เออแต่อโปหล่อจริง
หล่อ
แล้วพอเขาเป็นคนที่หล่อเขาก็จะมี charisma บางอย่างที่ส่งเสริมกับตัวละคร
อืม
อีกไปอีกอะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับ
แล้วก็นิสัยส่วนตัวโปก็มีความที่ว่า มองคล้ายๆกันว่าเรื่อง ซีรีส์มันต้องไปด้วยกันอย่างเงี้ยบทเองก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ
ใช่ซึ่ง ก็ตามที่พี่มายบอกคือพอรู้ว่าเล่นกับพี่มายคือมันเป็นความสบายใจเพราะมันต้องไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับแล้ว
อืม
ไปไหน
<laughs> ไปเป็นตัวละคร <laughs> ครับผมนั่นแหละ
แหมแต่มือรูปหลังตลอด
แล้วก็
เออบอกแล้ว
เลยอ่ะ
ครับก็คือเหมือนทุกๆการทำงานคือมันก็ง่ายแล้วก็แบบสบายใจหรือแม้แต่แบบ
เขาเรียกว่ากูมือไม้ถึงน้องไม้บอกแล้ว
อย่างบทยากๆอย่างเงี้ยแบบเวลาจูบหรือเวลาแบบ
ปกติจะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งที่
เข้าคู่กันอะไรเงี้ยครับ
เอ
แบบมองมาเออ
แต่ว่าตอนที่แบบว่าที่รู้จักกันมาไม่ได้แบบว่ามีมาร่วมงานกันหรือว่าสนิทอะไรกันเลยใช่ไหม
อ ถ้าดูเขานั่งเกาะพี่ตลอดเวลา
ไม่
เพิ่งจะมาเรื่องนี้เลย
อันนี้คือเป็นการร่วมงานครั้งแรกคือณตอนนั้นคือเป็นเหมือนแบบพี่น้อง
ครับคือตอนนั้น
เลยไม่ได้มองในฐานะงาน
เจอแล้วก็ทักทายกันแล้วก็อาจจะเคยเห็นที่งานบ้างแต่ว่าไม่ได้
ใช่ ครับ yeah
ไป
อืม
เที่ยว hang out อะไรด้วยกัน
ใช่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  ครับ
แล้วตอนนี้คือเราแบบว่ารู้จักกันมาแบบสนิทกันอย่างเงี้ยกี่เดือนแล้วนะคะ
ที่เจอกันรอบล่าสุดก็2
ครับ
เดือนครึ่งเกือบ3 เดือนครับ
จริงๆระยะเวลามันสั้นมาก
ระยะเวลานะ
แต่ด้วยความที่มีกิจกรรมด้วยกันเยอะเวิร์กช็อปทำคอนเทนต์ต่างๆเนี้ยก็เลยรู้สึกว่า
อือฮึ
เออคือเห็นความน่ารักในตัวเขามากขึ้น
อื
ขอบคุณครับ
ครับแล้วก็
ม
สนิทกันมากขึ้น
ชมอีกสิครับ
ด้วยครับผมคุณ
เอาชมต่อสิ
<laughs> โอเค
รอฟังอยู่
โอเคนะครับก็ตามที่ทุกคนเห็นก็ตามที่ทุกคนเห็นครับ
ครับ
เพราะน้องไม้ยิ้มหวานจังเลยอ่ะตา
ก็ด้วยกิจกรรมที่ทำด้วยกันแล้วก็ความสนใจหลายๆอย่างจริงมันคล้ายๆกันก็มีการคุยนอกรอบเรื่องเช่นกางเกงค็อกเทล
เนาะตาเขายิ้มด้วยไงตายิ้ม อืม
สถาน
ดนตรีนิดๆ
สายดื่มหรือเปล่า
ที่ท่องเที่ยวอะไร
เอ
หน่อยๆ
บางอย่างหลายอย่างนะ
ครับ
อไม่แน
ครับ
แสดงว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่เราแบบ
่
<clears throat> ชอบเหมือนกัน
เออชอบเหมือนกัน
ครับ
ครับ
เช่นอะไรบ้างที่แบบเฮ้ยเฮ้ยไม่รู้สึกแปลกใจหรือว่าอะไรที่แบบเอา
ชอบอะไร
ถ้าดูเขาอมยิ้มบอกเขานั่ง
ชอบชอบเหมือนกันเลยอะไรเงี้ยเออ
อืม
อมยิ้ม
ผมว่าผมแปลกใจที่เขาชอบแมวเหมือนผม
เนาะ
ส่วนตัวนะ
อืม
นะ
ส่วนตัวนะ
ทาสแมวทั้งคู่เหรอ
แมว
เอ๊ะ
แต่ผมแปลกใจที่เขาอ่ะดันชอบโซน โซนโซนโซน
พระนครเหรอ
โซนพระนครเหมือนกันเพราะว่าคือมันน้อยคนที่จะแบบ
อ๋อ ชอบ
ชื่นชมในความงามนะตรงนั้นอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ใช่ชอบ
อืม
ใช่
มาก
ก็คือเหมือนแบบ
ไปเดินถิ่นเก่าย่านเก่าอะไรเงี้ย
ดุ่มๆไปก็แบบอาจจะเจอได้
อืม
หมายถึงว่าเราแบบชอบไปแบบ
ใช่
ถ่ายรูปหรือว่าไปแบบ
คือชอบบรรยากาศอะ
ชอบบรรยากาศชอบไปเสพบรรยากาศขับรถเล่น
ชอบใช่ชอบบรรยากาศ
เปิดกระจกสูดอากาศแถวๆแม่น้ำเจ้าพระยาโซนนั้น
ใช่ ใช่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  และที่สำคัญที่สุดคือ
อืม
คือผมเนี่ยชอบผมชอบ อ่า
ผู้ต่อ
แบบ <laughs> กำลังนึกคำอยู่ว่า ผมชอบความแบบความ fresh ความน่าค้นหาในค็อกเทลแล้วผมไม่คิดว่าเขาอ่ะจะชอบและชอบแบบลึกจริงจังพอๆที่ผมชอบผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจ
เออจริงๆแล้วความแบบชอบค็อกเทลนะคะเนี่ย
เออ
ยังไงอะทำไมอยู่ๆถึงมารู้กันได้ว่าคือแบบชอบค็อกเทลคือชอบ
อืม
เออรู้ได้ไง
ผสมชอบทำหรืออะไรยังไงบ้างมันมายังไง
คือตอนก่อนที่จะได้เวิร์กช็อปกันหนักๆอ่ะคือเขาชอบลง
อ๋อ
แล้วผมก็เลยเห็นแล้วผมเห็นวิธีการแบบการตกแต่งแก้วค็อกเทลหรือแก้วที่เขาเลือกใช้ไงผมรู้สึกว่าเฮ้ย
เขา
เป็นคนที่น่า
อ
ชง
สนใจที่แบบเฮ้ยเขาชอบอะไรที่มันแบบ
ืม
deep ดีอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ชอบด้วยเหมือนกันอะไรเงี้
อืม
มันจะมีชื่อเรียกแต่ละอย่างคือแบบว่า
ย ครับใช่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 
หลายชื่อมากๆ
ใช่ใช่ใช่
ใช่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 
ค็อกเทลอะไรพวกเนี้ยเรามีอะไรที่แบบ ชอบไหมแบบตอนนั้นมีอะไรนะ Sex on the Beach มีอะไรอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อืมอืมอืม
ครับใช่ใช่ใช่อย่างถ้าส่วนตัวผมชอบไคพีเนีย
เออ
ครับ ก็เป็น
คืออะไรยังไงพี่ไม่รู้จัก
คือมันเป็นเผ็ดเผ็ดหน่อยๆแล้วมันจะมีแบบความเปรี้ยวแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปอย่างเงี้ย
อืมอืม
เออคือมันก็จะแบบทั้งหอมเปรี้ยวหวานอยู่ในแล้วอย่างคุณนะฮะ
อืมผู้ชายที่ชอบกินค็อกเทล
ก็
ต้องมีความแบบ
ส่วนตัวผมมองว่าค็อกเทลเนี่ยคือมันมีเสน่ห์ตรงเหมือนงานศิลปะอย่างหนึ่ง
อย่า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 
เออ
มันเป็นประเภทอาหารที่เป็นงาน
เย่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 
อืม
ศิลปะทั้งรูป รสมันมีกลิ่นด้วยเพราะว่าก่อนจะกิน
เสียงไหม
เสียงไม่มี เสียงมีตอนทำแก้วตกแตกจ้ะ ก็ผมเลยรู้สึกว่าแก้วที่ชอบที่สุดจะเป็นแก้วที่เราทำ
อื
ซะมากกว่าเพราะผมจะ
ม
เน้นไปในการเอาสปิริตต่างๆมาผสมคลุกเคล้า
ลึกซึ้งลึกซึ้งลึกซึ้ง
ลึกซึ้งลึกซึ้ง
อย่าง
ยังคือว่าจะหลายรอบแล้วแต่ว่ายัง
วัน Friday ต้องมีทำแล้วล่ะ
อ่า
ว่าจะหลายรอบแล้วแต่ว่าต่างคนต่างว่าไม่ตรงกัน
อ่า
แต่มันก็แบบมันบังเอิญเหมือนกันเนาะ
ครับ ใช่มันบังเอิญเหมือน
ใช่ใช่
มันค่อนข้าง
กัน
บังเอิญ
เฉพาะอะที่คนจะมาชอบแบบทำค็อกเทลอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยแต่เรื่องที่ผมตกใจสุดคือเรื่องกางเกง
อ๋อกางเกง
เออ
คือกางเกงคือผมซื้อกางเกงทหารมา
คือไม่ซักกางเกงเหมือนกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยเอ้ยแต่อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ที่ตกใจและประทับใจเลยคือผมใส่กางเกงอยู่แบบหนึ่งเป็นกางเกงทหารและทีเนี้ยมันเป็นทหารยุคเก่านะแล้วเขาก็ทักมาบอกเฮ้ยโปกางเกงทรงเนี้ยพี่อยากได้มากเลยแล้วหาซื้อที่ไหนแล้วผมแบบเฮ้ยมันมีคนที่สนใจอะไรแบบ
ไม่จริงทักไปเพื่อจะกล่อมให้เขาให้ฟรีแต่
คล้ายๆด้วย
อ่า
เขาดันชี้เป้าร้าน
มีแผนมีแผน
หยอกหยอกไม่จริงก็สนใจเห็นแล้วก็เฮ้ยเขาแต่งตัวเก่ง
ครับ ใช่
อ่า
แต่งตัว
เรียกว่าชอบแต่งตัวดีกว่า
เท่แต่ง
เหมือนมีสไตล์ของตัวเอง
ใช่ใช่แต่ว่าแต่งตัวแต่งตัว
ครับครับใช่เราแค่ไม่คิดว่า
อืมแฟชั่นอะไรเงี้ย
ชอบความเอวสูงใส่
แบบเฮ้ย คนคือปกติคนใกล้ๆตัวโปเนี่
ชุดเสื้อใส่เสื้อไว้ข้างในอะไร
อืม
ยจะไม่ค่อยมีใครแต่งตัวคล้ายกันแต่แบบเฮ้ยเขาอะสนใจสิ่งที่เราสนใจก็เลยรู้สึกว่า
อ๋อ อืมอืม
เฮ้ยเอออันนั้นคือเรื่องที่แปลกใจและประทับใจ
อืม
คือเราสนใจเพราะว่าเห็นเขาใส่แล้วสนใจหรือว่ามันเป็นสิ่งที่เราสนใจอยู่แล้ว
จริงๆเป็นสิ่งที่สนใจอยู่แล้วเพียงแต่ว่าด้วยความที่พอมีคนที่เรารู้จัก
อืม
แล้วก็คุยได้
อโปนี่น่า
หลายๆเรื่อง
เออ
เนาะ
ก็
มีความคมตีนะ
มาอยู่ใกล้เราก็เลยถาม
ใช่
เออ
เขา
ใช่ใช่
คมตีเนาะ
คือดูก็รู้ว่าหล่ออะ
อืม
โอเค
คือมันเออ
แต่
ทีนี้บทบาทที่เราได้รับฟัง
ไม่ยิ้มละลายวันนั้น
ใช
ครับ
เจอแบบ
เรามอง
่
ไม่
ก็คือแบบ
บ๊ายบาย
ขาว
มันเหมือนหรือต่างกับตัวเราในเรื่องอะไรบ้าง
เจอไม่ตอนไม่แบบจะเจอสักพักแล้วมาแบบเรียกน้องตอนน้องจะกลับเลย
จริงๆเหมือนแบบพอดู teaser แล้วอะแล้วมาเจอไมค์วันเนี้ย
อืม
ไม่
รู้สึกว่ามันต่างกัน
แต่น้องไมค์เวลาเขายิ้มคือตาแล้วเขายิ้ม
ยิ้มทั้งปากเลยแบบหน้า
ต่างความรู้สึกไม่รู้นะเออ
ใช่
ครับ
โตว่าไง
อ่า
เพราะว่า มันมีทั้งต่างและไม่ต่างอ่ะคือด้วยโดยพื้นฐานจริงๆเขาเป็นคนน่ารักนะถ้าเกิดว่าแบบถ้าเกิดได้รู้จักจริงๆอ่ะซึ่งในตัวละครมันมีมุมนั้น
อืม อืมอืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็น่าสนใจดีแล้วในมุมที่เขาจริงจังเขาก็มีอะไรเงี้ย ส่วนโปคุณเห็นเป็นไง
ก็กวนตีนเหมือนกัน
ครับผม
น่ารักจริงๆจริงๆลักษณะที่คล้ายๆกันชัดมากก็คือเรื่องของ
แบบเวลามายิ้มนี่คือแบบปากตา
อืม
ความกวน
คิ้วเยอะเนาะ
ใช
ความกวน่โอยอะไรประมาณเนี้ยครับ
คิ้วแบบคิ้วคมคิ้วคมแล้วเยอะ
แล้วก็ ใช่มีความมุ่งมั่นสูงมากเหมือนกัน ที่เหมือนกันมากระหว่างพอชกับอาโปครับส่วนถ้ามองในมุมของตัวเองก็คือ
ไม่ใช้เสียงดีเนาะ
จริงๆแล้วผมว่าแต่ละ
อืม
ตัวละครจะมีความกลมใน trailer มันแค่ส่วนที่ส่วนหนึ่ง
เสียงแบบ
เขาพูดชาๆแต่
แต่จริงๆถ้าดูภาพ้เต็มมันก็คงมี
ชัดเออ
ชัดเจนชัดถ้อยชัด
หลายๆมุม
แล้วโทน
คำ
อย่างเงี้ยอาจจะมีหลายๆมุมที่เหมือนและ
เสียงมันดูแบบ
อืม
ไม่เหมือน
น่าฟัง
เหมือนแบบออกแนวแบบโทนต่ำๆนิดนึงอ่ะ
แต่มันดูแบบว่ามันดูเท่มากเลยเนอะใน teaser แบบเกือบ
ครับ
อือฮึ
10 นาที
ครับ
อ่า
เออตอนเราถ่ายนี่เรา
เรียกว่า
อะไรบ้าง
เรียกว่าหลอกคนดู
คือไม่มีเอาจริงๆคือไม่มีเลยใน teaser
จริงๆตัวเราไม่ได้เท่กันขนาดนั้น ตัวเราแบบ โกโก้อะ
อืม
แบบเราเด๋อ
แบว
จริงเหรอ
แบบว่า
ครับ
อ่า
โอเค
ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่แบบเดี๋ยวต้องดูในซีรีส์อธิบายยากนิดนึงผมว่า
ครับ
คู่นี้ขายเก่งจังเลยให้เรา
อืม
พูดจริงๆพูดจริง
ติดตาม จริงๆ เราเห็นแบบบูแล้วเนาะใน teaser แต่ว่าสิ่งที่เรายังไม่เห็นนะคือแบบความหวานความมุ้งมิ้งซึ่งเราไม่รู้นะว่า
ๆครับ อืม อืม อืม
ในเรื่องจริงเราจะได้ดูหรือเปล่าก็เลยอยากให้ ทำให้ดูวันนี้หน่อย
อืม
อืม
เอาแบบให้แบบว่าอาโปอ้อนไมค์หน่อยแล้วเดี๋ยวให้ไมค์อ้อนอาโป
อืม อืม
อาโปหรือพอช
เอาอาโปดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นพอสเดี๋ยวเราไปรอดูในซีรีส์
อืม อืม
คือถ้าเป็นอโปเนี่ยอโปชอบแมวดังนั้นคือเวลาเล่นกับคนรักหรือว่าเล่นกับคนสนิทโปจะเล่นคล้ายๆแมว
ชอบเวลาแทนตัวเองว่าอาโป
เออ
แบบเหมือนแบบ
คือไงคือไปโดดจากตึกลงมาอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไกลไปไกลไปคือใช่คือจริงๆก็จะประมาณนี้แหละครับก็จะแบบ
แต่น้องดูแบบ
ง่ายๆแบบ
เงี้ยเงี้ย
ครับแบบง่ายๆใช่ใช่แบบใช่ครับแบบจะชอบเรียกแมวแบบเงี้ยวเงี้ยว
ขนลุก ขนลุก ขนลุก
ประมาณนี้ครับ
ครับ
โอ้ยคนอย่างอาโปถ้าอ้อนนี่ตายเลยนะเนี่ย
จริงๆ จริงๆผม
เออ
ถ้าเป็นไมค์จริงๆจะถนัด ไม่ได้ขายของนะ
เห็นอาโปหน้าแดงอ่ะ
ผมจะถนัดอ้อนเวลาอยู่กันสองต่อสอง
อ่า
อันนี้หลายคน
เออ
ไม่ชอบรักอ่ะ
อาจจะเขินๆ
อาโปหน้าแดง
สมมุติว่า ทะเลาะกันเราจะอ้อนอโป ก็ ดีกันนะครับเดี๋ยว ทำให้หายเครียด เหมือนเดิม ไม่ถ้าสมมติเป็นมาอย่างนี้จริงผมเนี่ยเขิน ชั่วโมงละ250ติดได้นวด
หยอกหยอกหยอก
เขิน
เขินเออ
ครับ
ถามว่า
อาโปหน้าแดงไม่ไหว
สิ่งที่เราชอบในการเป็นคินและการเป็นพอช
อืมอืมอืม
คืออะไร
อืมอืม
ความเป็นพอชคือความที่ รับภาระที่สุดในชีวิตเลยคือการที่ต้องดูแลใครสักคน แล้วโบรู้สึกว่าเออมันน่าสนใจอ่ะการที่เราได้ดูแลใครสักคนอย่างเต็มที่ที่แบบเป็นภาระเดียวเลยอะคือการดูแลน้องดังนั้นคือมันเลยทำให้เราไปเจอใครที่เราต้องดูแลอีกอย่างเช่นคีนหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม
เออครับ
อืม
ครับ
ผมว่าความกดดันที่ผมมองเห็นในตัวละคร ผมเข้าใจคำถามถูกเนาะ
เข้าใจ
โอ้ยชอบเสียงการใช้เสียงเขาอะ
ก็ ผมมองว่าตัวคินเนี่ยสิ่งที่เขาน่าจะหนักใจที่สุดคือการที่ต้อง เขามีความ จำเป็นต้องลุกขึ้นมาเป็นผู้นำแล้วก็นำพาสิ่งต่างๆที่มี
อืม
และต้องมีในอนาคตต่อไป คือผมว่าความทะเยอทะยานนี้เนี่ยมันเกิดจากความรักมันเป็นสิ่งที่
อืม
ตัวคินน่าจะลึกๆแล้ว เต็มที่แหละแต่ว่าก็มีความลำบากใจตรงนั้นอยู่ครับครับ
นี่คือสิ่งที่เราชอบในตัว
ใช่ใช่ใช่
โอเค ทีนี้อยากแบบ ขอวีรกรรมแสบๆของเรา
อืม ครับ
แต่ละคนที่แบบไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อน
เดี๋ยวทำอะไรตะกี้
บอกรักบอกรัก
เดี๋ยว ตกใจ
บอกรัก
ผมตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลยอ่ะต่อ
อ้าวครับ ครับผม
ขอวีรกรรมเด็ดๆที่แบบยังไม่แสบๆแล้วกัน
เขานั่งซ้อนพี่แบบเหลือครึ่งตัวแล้วอะ
ยังไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนแต่สามารถเล่าได้
โซฟาก็ของเบลเลอร์เบเตอร์
พฤติกรรมแสบๆที่ไม่เคยเล่าไหนมาก่อนเฮ้ยคุณก่อนเลย
ของระหว่างกันหรือว่าของ
ไม่ของแต่ละคน
ของ
โอ้
ไมค์ใช้เสียงดีอะ
ของโปเนี่ยของโปก่อนแล้วของโปคือการที่ตอนนั้นเล่นกับเพื่อนตอนนั้นอยู่มหาลัยแล้วอยู่หอแถวแถวธรรมศาสตร์นั่นแหละแล้วทีเนี้ยมันเหมือนเพื่อนมันล็อกห้องแล้วมันแกล้งแล้วโปก็แบบบ้าๆบอๆโปก็กระโดดตึกสองชั้นกระโดดลงมา เท่านั้นแหละ <laughs> จริงกระโดดมา
สูงนะลูก
ก็ไม่เป็นไรก็กระโดดลงมาแล้วก็แบบนั่งปึ้งแล้วก็วิ่งต่อ อันนี้คือมหาลัยแล้วนะ
โอ้เหมือนแมวเลยอยากเห็นตัวอย่างไหมครับอยากเห็นตัวอย่างไหมครับ
เอ้ยได้กระดูกกระดูกไม่ได้ละ ครับ
ก็ของผมที่ไม่เคยบอกใครก็ มีเรื่องหนึ่งคือตอนเด็กๆผมอยากเล่นกีตาร์มากอยากเล่นกีตาร์แล้วก็
เออใช่ใช่ พี่ไมค์เป็นนักดนตรี
อยากเล่นกีตาร์ไฟฟ้า ก็เลย ก็เป็นเด็กไม่ไปซื้อกีตาร์ไฟฟ้าแล้วก็ทุกอาทิตย์มันจะมีตัวที่แอบไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับแอบกีตาร์หย่อนเข้าข้างหลังบ้านแล้วก็คือแอบ
ก็คือขอที่บ้าน
อ๋อ
ที่บ้านไม่ค่อยสนับสนุนเรื่องดนตรีเท่าไหร่ตอนเด็ก
ทุกวันนี้เขาทุบกีตาร์ทิ้งแล้วนะ
<laughs> อะไรทำนองนั้นนะครับไม่ได้บอกใคร
โอเคใกล้วาเลนไทน์แล้วเนาะ
ครับ
ถ้าวาเลนไทน์ได้อยู่ด้วยกันชวนกันไปดูหนัง
ครับ
อือหืออือหือ
จะชวนดูหนังเรื่องอะไร ไม่ต้องบอกเหมือนกันนะเอาที่แบบตัวเองอยากชวนดูหนัง
อืมอืม
ของโปคือ before sunrise before sunset before midnight
เอ้า
ไม่เคยอยู่ด้วยกัน
ดูแล้วอ่ะ ดูแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แค่ชื่อเรื่องก็โรแมนติกอะนะ
ใช่ใช่ใช่
Before sunrise before midnight
ติกมาก
มันเหมือนคนคนหนึ่งที่เคยเจอกันมาแล้วแล้วกลับมาเจอกันใหม่
อือหืออือหืออือหือผมจะชวนเขาดูเรื่อง Castaway ครับผมรู้สึกว่า
Castaway
Castaway เป็นเรื่องที่อยากให้คนทั่วไปได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วการรอคอยเป็นสิ่งที่สำคัญอย่าเพิ่งละทิ้งการรอคอยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่มันก็ไม่ใช่หนังโรแมนติกนะ
ครับ
มันมีความผมว่า bad โรแมนติกอยู่ในนั้นที่แบบ
ชอบฟังเสียงอะฟังเสียงแล้วแบบละมุนหูอะ
ขัดในใจเพราะสุดท้ายตอนจบมันทำให้เรารู้สึกว่าโหถ้าแค่รอทุกอย่างจะไม่เป็นอย่างนี้ครับจะร้องไห้
อืม
คือน้องไมค์เหมือนเขาคิด
ครับ
ครับ
ไตร่ตรองแล้ว
แล้วเรา
อืม
พูดออกมาแบบ
อยากรู้ถึงความแบบว่าสองคนเนี้ยรู้ใจกันมากแค่ไหน
สละสลวยอะเออบอกไม่ถูก
อืม
อือหือ
อ่ะ
รู้ใจกันมากแค่ไหน
ให้ตอบ ให้ตอบพร้อม
password อีเมลพี่
เออ
ครับ
ให้ตอบพร้อมกัน
อือฮึ
นะเดี๋ยวพอพี่พูดแล้ว
อ่าฮะ
ว่า
ก็ให้ตอบพร้อมกันหนึ่งสองสามแล้วตอบดูซิว่าจะเลือกอะไร
ครับ อ่ะ
ครับ
โอเคอันแรกนะคะลุ้นมาก Good boy หรือ bad boy หนึ่งสองสาม
Bad boy
Bad boy
ไม่ตอบกัน
อ่าโอเค
เซ็กซี่หรือขี้เล่นหนึ่งสอง
เซ็กซี่
เซ็กซี่
ไม่นับเลยขี้เก๊กหรือขี้อ้อน
ขี้เก๊ก
เอ้ยลังเลขอโทษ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 ลังเลไปหน่อย
น่ารักหรือน่าฟัด
นะ
น่ารัก
เอ้าเนี่ย
จะฟัดใคร
กีฬา
ปาร์ตี้
อะไรวะ
แมนยูหรือลิเวอร์พูล
แมนยูเฮ้ยอยู่ด้วยกันได้อยู่ด้วยกันได้
แมนยู
ฟุตบอลหรือกีตาร์
กีตาร์
กีตาร์
กาแฟหรือนมสด
กาแฟ
กาแฟ
คินหรือพอส
กิน
แต่พูดพอแล้ว
เออ
ทำไมเป็นกิน
ไม่รู้ไง
เมื่อกี้มันออกมาจากแบบ gut feeling
อืม
ง่ายขี้โกงถูกไปห้าข้อ
อ๋อสูตรห้า
ครับ
กี่ข้อ10ข้อ
ข้อ
ครับ
โอเค
เอ้ ยไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้านะเราจะมาวัดกันใหม่ว่าเดี๋ยวตอนใกล้ๆซีรีส์ on เราจะขอคิวน้องมาอีกที
โอเค
ดีครับ
อ่า
ครับผม
มาก
วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณน้องทั้งสองคนมากๆ
มา
ขอบคุณมากๆเลย
เลยนะคะ
คร
ครับขอบคุณคัรับ
บ ครับครับ
น่ารักอย่างเงี้ยอ่า เห็นไหมโซฟาตั้งใหญ่
เออ
นั่งได้3-4คน
น่ารักอ่ะ
อโปมีความแบบ อธิบายยังไงวะ
คาริสม่าเหรอ
มีความแบบ sex appeal สูงมาก
อื ม
มีความแบบ charisma พวกแบบ sex appeal สูงมีความแบบ
อืม
อธิบายไม่ถูกมันต้องใช้คำว่าอะไรวะ ดี
ดีมาก เออคือแบบว่า
ดีเตรียมเลยนะ ถ้าได้ทำงานไอ้เขาเรียกอะไรนะ ได้ถ่ายซีรีส์แล้วก็มีแบบสนิทกันมากขึ้น
ซี อ่า
เราเตรียมดูแบบอะไรนวยๆอะไรแบบ
ใช่คือแล้วอาโปอ่ะอาโปเขาด้วยความ
ถึงตัวตลอด
อาโปเขาขี้เล่นไงแล้วเขาจะหยอดแล้วแบบตัวน้องไม้ก็จะแบบ
ยิ้มอย่างเดียว
ยิ้มเออไม่ยิ้มกันคือแต่ไม้อะชอบการวางตัวของไม้ชอบการใช้เสียงชอบการตอบคำถาม
ใช่ ใช้เสียงใช้อะไร ดูละมุนเนาะ
ใช่แล้วเหมือนน้องอะน้องฟังแล้วน้องคิด
เออ คิด
เออว่าเขาจะพูดออกมายังไงแล้วแบบว่าเขาก็เรียบเรียงถ้อยคำอะไรแบบเนี้ยคือดีเรารู้สึกแบบว่าเหมือนแบบแล้วอาโปก็แบบ
ใช่ใช่ สไตล์เขาก็ใกล้ๆกันน่ะ
ใกล้ๆกันแต่แบบว่าคืออาโปอ่ะมีความแบบเหมือนที่น้องไมค์บอกว่ามีความถึงเนื้อถึงตัวอะไรอย่างเงี้ยแบบมี skinship
มีความแมว มีความแมวแบบ มีความสนิทกว่านี้นี่ต้องแบบแล้วซีนในซีคือเราไปอ่านนิยายคร่าวๆมาแล้ว
เออ
แต่ว่ายังอ่านไม่จบหรอกอ่านคร่าวๆ
อืม
ก็แบบ ถามว่าเนื้อเรื่องก็ค่อนข้างในนิยายนะไอ้ในนิยายนะเนื้อเรื่องค่อนข้างแบบ เข้มข้นดุดันหนักหน่วงใดๆมีแบบ
หรอ
อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยเยอะเริ่มไอ้
อืม
เขาเรียกอะไรนะแอคชั่นก็มีอารมณ์ก็เยอะ
love scene
love scene ก็
อืม
มีความแบบ มีซีนเรื่องแบบ NC อะไรอย่างเงี้ยก็มีแล้วมีความแบบ ดุดัน
อื
อยู่เยอะก็แบบ
มโอ้ยอยากด
ไม่รู้จะเห็นเหมือนข่าวว่าแบบประมาณ
ู
เมษามีนาเมษามั้งกว่าจะได้เริ่มถ่ายเริ่มอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะได้ on ก็น่าจะแบบเป็น quarter หลังๆของปีแล้วล่ะน่าแบบน่าเป็นแบบ
อ๋อ
ปลาย quarter 3ต้น quarter 4อะไรประมาณนี้แหละก็น่าจะประมาณนั้นเนอะอุ๊ย
ค่ะ
ติดตามดี
ใช่ค่ะ
เนี่ยแล้วอีกเรื่องนึงคือซีรีส์เรื่องนี้คือนักแสดงเยอะมาก
ถูกเหมือนที่เราบอกว่า
เยอะมากจริงๆทีมบอดี้การ์ดดีน้องๆทั้งนั้นแบบ
ที่เราบอกว่าเราจะต้องไปแบบว่า
ทำความรู้จักกับน้องๆกับอีกหลายเพราะว่ามีหลายคนน้องๆหลายคู่ก็มีคู่อื่นด้วยก็แบบน่าสนใจน่ารักอะไรเงี้ย
ทำความรู้จักกับน้องๆเพราะว่าน้องๆเยอะ ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวไปหาคลิปสำหรับ นักแสดงของ KinnPorscheTheseries มาทำความรู้จักกันก่อนพอซีรีส์มาปุ๊บจะได้คนนั้นคนนี้คนนี้คนนี้กัน
อ่าใช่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 
โอเคค่ะเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่คราวหน้านะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ